สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง สองสามแปด Machine ครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องล้ออาร์กอน ซึ่งผมบอกไว้เลยนะครับว่าเรื่องล้ออาร์กอนเนี่ย รู้ไว้ไม่เสียหายครับเพราะว่า วันดีคืนดีเนี่ยทุกท่านที่รับชมเนี่ยอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าไปเซียงกงหรือร้านขายของเก่าก็ตามนะครับอาจจะไปเจอล้อยี่ห้ออาร์กอน ซึ่ง คือคนขายเขาก็ บางทีเขาก็ไม่รู้ไงว่าแท้หรือปลอมหรือว่าเป็นล้ออะไรเขาก็ไม่ได้สนใจหรอก อาจคุณอาจจะไปซื้ออาร์กอนของแท้มาในราคาหลักร้อยหรือหลักพันเท่านั้นครับเหมือนผมคู่นี้ผมไปซื้อมาในราคาหลักพันซึ่งในเน็ตก็ขายกัน เป็นหมื่นอยู่นะครับเพราะว่า มันเป็นล้อปีเก่าหายากด้วย ซึ่งผมก็ไปได้มาจากเซียงกงนะครับของมือสองญี่ปุ่น ซึ่งเขาก็ขายให้ในราคาหลักพัน ก็ถือว่าไม่แพงมากครับเอาไปขายต่อผมก็ได้กำไรนะเนี่ย อ่าผมก็จะขอเกริ่นเริ่มแรกเลยนะครับ ล้ออลูมิเนียมในประเทศไทยที่ คนส่วนมากเอามาแต่งนะครับก็จะมีหลายยี่ห้อนะในตลาดบ้านเรา ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นโยโก บันไซ ดี ไอ ดี อู้ไล่ไปก็เยอะหลายยี่ห้อแต่ว่าล้อที่มีราคาแพงที่สุด สำหรับ สายมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมเห็นก็จะเป็นอาร์กอน อาร์กอนก็จะเป็นชื่อก่อน ชื่อเริ่มแรกก่อนที่เขาจะเปลี่ยนไปเป็น Morad ครับ อาร์กอนก็คือผลิตอยู่สเปนนะส่วนมาก made in Spain มันก็จะมีหลายรุ่น ล้ออาร์กอนเนี่ย มันผลิตออกมาหลายปี หลายปีมากนะก็คือแต่ละล็อตอ่ะมันก็ น่าจะมีจุดสังเกตไม่เหมือนกันอาจจะมีล็อตนั้นล็อตนี้อาจจะต้องดูตรงป้าย ล็อตนี้อาจจะต้องดูเพิ่มตรงที่อ่า World Championship ของสเปนนะครับช่วงปีที่สเปนได้แชมป์บอลโลกเขาก็จะเขียน Argon World Championship ซึ่งของผมอ่ะไม่ใช่รุ่น Argon World Championship นะครับเป็นอาร์กอน ธรรมดาปีแปดเก้าแต่ว่าของแท้แน่นอน สำหรับจะพาไปดูจุดไหนบ้างก็มาติดตามกันได้เลยครับ เริ่มแรกนะครับ ล้อ วงนี้ผมได้มาคู่หนึ่ง ข้างล้อหน้าก็จะเป็นล้อขอบยี่สิบเอ็ดล้อหลังก็จะเป็นขอบสิบแปดนะครับอ่าผมจะมาเริ่มทีละจุดเลย อาร์กอนสังเกตนะครับตัวอักษรอาร์กอน อาร์กอน แล้วจะเห็นตัว N นะครับ ตัว N ไม่ใช่จุดสังเกตครับ คือเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาเลเซอร์ แล้วเครื่องสมัยก่อนนี่ น่าจะไม่ค่อยได้มาตรฐานสักเท่าไหร่ เห็นไหมตัว A K R O T เนี่ยจะลึกหมด แต่ตัว N เนี่ยมันจะเป็นเส้น ตื้นๆ ไม่ค่อยหนามาก ก็คือสมัยก่อนน่ะเหมือนเครื่องมือเขาไม่ค่อยทันสมัยนะ มาดูที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ขนาดล้อ หนึ่งจุดหก ความกว้าง สามสิบหก จำนวนซี่ ที ซี ผลิตเดือน สิบ ปี แปดเก้า E Spain นะครับ อ่า เริ่มแรกเลยนะ ดูที่ฟอนต์ ดูจุดกึ่งกลางบนล่าง ตัวอักษรนี่จะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ อ่าฮะ ดูนะ ตัวอักษร อยู่กึ่งกลางพอดี แล้วผู้ชมดูนะครับ ตรงฐานของตัว A R O N T เนี่ย อาร์กอนไล่มาถึง สุดนี่เลย ให้คิดว่าเป็นเส้นตรง อยู่กึ่งกลางระหว่างนี้ เราคิดว่าตัวใต้เนี่ยเป็นเส้นตรงนะ สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมสังเกตก่อน คือเมื่อสมัยก่อนเนี่ย เครื่องมือเขาก็ไม่ค่อยดีแหละ เหมือนที่ผมว่า แล้วคราวนี้มันจะมีจุดเหลื่อมๆมาอีกเยอะ มันจะไม่ตรงเป๊ะ ไม่เหมือนตรงเป๊ะไม่ทำเอาเหมือนสมัยเนี้ยครับ ดูนะ T C ห่างตัว T เนี่ย มันจะเหลื่อมๆตัว C ลงมายาวกว่าหน่อย โอเค เดี๋ยวผมหาก่อน ฟืบ ก็ล้อหน้าเนี่ยสวยครับ ล้อหน้าข้างเนี้ยสวย ดูสีทองนะครับ สีทองเนี่ยจะเงา ดูสังเกตมือผมนะ เงาแบบไหนดูดิ ผมสามารถส่องกระจกได้เลย เห็นไหม นี่คือสีเดิม สีทองเดิมเลยนะครับเนี่ย คือเงาแบบวิ้งมากเลย ขนาดที่ผมไม่ได้เก็บรักษาดีมากนะ ผมซื้อมาผมก็ปล่อยไว้แบบเนี้ย ประมาณ สองสาม เดือนแล้วไม่เคยเช็ดสักครั้งเลย ก็ยังเงามาก อ่า แล้วผมจะมาเทียบกับล้อ ดี ไอ ดี ให้ดูนะครับ ว่า มันต่างกันจุดไหนบ้าง จุดแรกเลยหมุด หมุดที่ว่าซี่เนี่ย ของอาร์กอนนะครับ เทียบกับ ดี ไอ ดี อันนี้ ดี ไอ ดี แท้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอก ดี ไอ ดี แท้ขอบ สิบเจ็ด กว้าง หนึ่งจุดสี่ อ่า เดี๋ยวผมหา เนี่ย ดี ไอ ดี Japan แล้วสังเกต ตัว เจ ไอ เอส เนี่ย โลโก้ เจ ไอ เอส หรือว่าสายฟ้าที่เขาเรียกกัน ผลิตปี สองพันเจ็ด นะครับ อ่ะ มาต่อที่อาร์กอน ที่ผมจะเทียบให้ดูนะ คือล้ออาร์กอนแท้นะครับ หมุด หมุดตรงที่ใส่ซี่เนี่ย มันจะใหญ่ จะใหญ่นะ ใหญ่กว่าพวกล้อทั่วไป ปุ๊บ แล้วก็จุดสังเกตอีกอย่าง ตรงนี้นะครับ ตรงที่มันนูนขึ้นมาเนี่ย อ่า ผมลืมพูดไป ล้ออาร์กอนนี่มันก็จะมีหลายทรง ไม่ว่าจะเป็นทรงรางน้ำทรง A ซึ่ง อ่า ความแตกต่างมันก็ มันก็ไม่เหมือนกันแล้วครับ แต่ละทรง บางอีกทรงหนึ่งก็ต้องดูอีกจุดหนึ่ง อันนี้ผมหมายถึงทรงเนี่ยนะครับ เรียกว่าน่าจะทรง A ใช่ไหม อาร์กอนล้อเนี่ย คู่เนี่ย อ่า มาดูนะครับ ดูต่อนะ ตรงนี้ที่เป็นนูนมาถึงตรงเนี้ย มันจะไม่นูนมากนะครับ สังเกตดูนะ มันจะไม่นูนมาก ดูดิ ดูเทียบ ปุ๊บ แต่ถ้ามาดูของ ดี ไอ ดี หรือของทำก๊อปของอาร์กอนนะ คุณสังเกตตรงนี้เลย มันจะนูน ฟึบ ฟึบ อ่า แล้วหมุด หมุดตัวเนี้ยก็จะไม่นูนเท่าของอาร์กอนแท้นะครับ ถ้ารอทั่วไปนะ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่ง ส่วนมาดูด้านนี้ครับ เนี่ย จุดสำคัญเลย อ่า เป็นล้อมาจากรถคันเดียวกันนะครับ รถจากเซียงกงญี่ปุ่น แต่มาดูล้อด้านหลัง เห็นไหมคำว่าอาร์กอน ล้อข้างนี้คือเลเซอร์มาได้ตื้นมากครับ จะเห็นเป็นแบบรอยขนแมวเลย ตัว A ก็มีไม่เต็มตัว K ก็มีหายไปครึ่งหนึ่ง นั่นก็คือเขาเลเซอร์มาตื้นมาก จุดสังเกตก็น่าจะเกี่ยวกับเครื่องมือสมัยเก่าอะไม่ค่อยดี เลขสิบแปดอ่า เทียบกับตัวนี้นะ เลขแปด เลขแปด ตัววงกลมด้านล่างจะเล็กกว่าด้านบนใช่ไหม มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เลขแปด ด้านล่างใหญ่กว่าด้านบนนะครับ ลองดูนะ แล้วก็มาดู ดูที่เลขสาม เลขสามยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ มาดูตัว T ฝั่งนี้ หางของตัว T ก็เหลื่อมๆลงมาแล้ว เห็นไหม มันอยู่ลึกกว่าตัว C ให้มองเป็นเส้นตรง แล้วก็อยู่กึ่งกลางของตัวนี้ ฟึบ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าหางตัว T เนี่ย มันต่ำกว่าเลขหก ฟึบ ก็มาดูนะครับ สเปน คือตัวอักษรฝั่งเนี้ย คือทั้งตื้นทั้งมันยังไงล่ะ บางมากเป็นรอยขนแมวเลยครับ เขาเลเซอร์มา แต่เนี่ยของแท้ครับฮะเหมือนเขาทำไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แล้วฝั่งเนี้ยไม่ค่อยสวย พวกตอกพวกอักษรอะไรแบบเนี้ย น่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือครับ อันนี้ล้อสีเดิมเลยนะ เนี่ยมาดู ดุม หมุด หมุดของซี่ก็ใหญ่ ใหญ่นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมช่อง สองสามแปด Machine ก็ ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูล้ออาก้อนแท้นะครับ ซึ่ง ก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าควรดูตรงไหนบ้าง หนึ่ง คือล้อสีทองให้ดูที่ความเงา มันจะเงาแบบว่าเห็นแสงเห็นเงามือผมสะท้อนเลยนะครับ สอง ดูหมุด หมุดจะใหญ่กว่าล้อเลียนแบบหรือล้อทั่วไป สาม ตัวอักษร ตัวอักษร ของล้ออาก้อนปีเก่าๆเนี่ย คือตัวอักษรเขาทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ บาง บางล้อนะ บางล้อก็สวย เหมือนของผมล้อหน้าสวย ล้อหลังนี่แบบว่าเป็นลาย เป็นขนแมว เป็นสกรีนตื้นๆ ถ้าดูไม่ดีอาจจะเห็นเป็นของปลอมเลยก็ได้ครับ แล้วก็ สี่ ฟอนต์ตัวอักษรนะครับ ฟอนต์ตัวอักษรอยู่กึ่งกลางของล้อพอดีที่ผม บอกอะแล้วก็จะมี เลื่อนมันก็มีแบบว่าต่ำ ตัวอักษรนะมันจะตอกไม่เท่ากัน ถ้ามองเป็นเส้นตรงบรรทัดกึ่งกลาง มันก็มี ต่ำลงมาบ้าง เท่ากัน เท่ากัน ต่ำโผล่มาให้เห็น ก็ สำหรับล้ออาก้อนวิธีดูของแท้ของผมก็มีเท่านี้ครับ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือ ทุกท่านหรือว่าท่านไหนมีจุดสังเกต จุดอื่นให้ผม ได้ทราบก็แจ้งมาที่คอมเมนต์ด้านล่างครับผมจะปรับปรุงคุณภาพของคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ